ระบบติ้งปังๆด้วยเด้อวันเนี้ย ขอปังๆสักวันนะระบบติ้งฝืด ฝืดอืดมาสองสามวันแล้วเด้อทุกคน อย่าปล่อยให้มันฝืดนะครับผม
แต่ยืนรอพี่มากเลย ยืนรอพี่มากเลยนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับได้ไปเจอแน่นอนโอเคครับพี่เจอกันนะครับอันนี้อันนี้ไลฟ์สดจากโทรศัพท์ใหม่นะพี่อุ้ย นี่ไลฟ์สดไลฟ์สดจากโทรศัพท์ใหม่นะนอนเต็มยังก็ได้อยู่ครับ ถือว่า พอได้อยู่ ถึงแม้จะนอนน้อยแต่ก็นอนนะเพราะเมื่อเช้านี้ผมไปล้างรถมา เช้านี้วันล้างรถเสร็จก็จะมาเจ็ดโมงแปดโมง สวัสดีครับคุณอัมพร สวัสดีคุณอ้อมซ่าครับผมสวัสดีคุณ กมลด้วยนะครับผมคมชัดเสียงใสขอบคุณครับทรงผมหล่อขอบคุณครับวันที่สิบเดือนที่สระบุรีเจอกันครับสวัสดีคุณฝนครับสวัสดีคุณกนิกาครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะทุกคนเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ขอจอขอใจกันด้วยนะจ๊ะวันนี้เรื่องดำดงครับก็คือเจ้าภาพเดียวบอกว่าเอาเรื่องอะไรก็ได้ที่นางเอกแต่งตัวสวยๆแล้วก็กลายเป็นดำดง ขอบพระคุณมากครับ ตอนแรกก็บอกให้เราเลือกเอง แต่สุดท้ายก็คือเขาเจ้าภาพเลือกให้เรียบร้อยแล้วก็ดูดำดงกันนะจ๊ะคืนนี้ โอเค คืนนี้ดูดำดงกันเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพัฒนาด้วยนะครับผมสวัสดีคุณวาลีครับผมสวัสดีคุณยุพินครับสวัสดีครับ ครับผมแต่ไม่รู้ว่าดำดงจะมีเสียงหรือเปล่านะเห็นเขาบอกว่าดำดงแบบเสียงไม่ค่อยมี มันนุ่นเสียงแห้ง สวัสดีคุณวีวีครับขอขอจอแล้วขอบคุณครับหัวหน้าอย่างหล่อขอบคุณครับขอบคุณระบบติ้งครับผมมาแล้วทุกคนมาแล้วหนึ่งใบแดงจ้ามาแล้วจ้าหนึ่งใบแดงแรกของใครเอ่ย ทุกคนฝากกันด้วยนะช่วยดันกันเด้อ สวัสดีพี่แก้วพี่แก้วฝากระบบติ้งด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่นุ่นมายังกำลังมาครับผมหนึ่งหนึ่งใบขอบคุณครับคุณพี่ปราณีนะครับผมราชบุรีใช่ไหมจ๊ะใช่ครับวันนี้ที่ราชบุรีครับผม ทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับระบบติ้งนะครับคนละหนึ่งใบแดงสองใบแดงนะจ๊ะ ช่วยๆกัน ส่งกำลังใจนะขอบคุณครับพี่อุ้ย ฮะ ลูกเขยซาพ่อตาแสบ พรุ่งนี้เหรอ อ๋อ พรุ่งนี้ที่อุทัย เจ้าภาพขอลูกเขยซาพ่อตาแสบแล้วก็ดำดง
โอ้
ขอขอบคุณครับแต่ผมแล้วหล่อต้องเป๊ะไงต้องเป๊ะนะ ขอขอลูกเขยก่อนแล้วปิดท้ายด้วยน้ำนม ขอบคุณครับหล่อเท่ขอบคุณครับตัดผมแล้วคือแบบปังปะ ตอนนี้อยู่ที่ยี่ นะทุกคนทุกคนครับผมขอเก้าใบแดงจากใครก็ได้เก้าใบแดงทุกคนช่วยกันคนละหนึ่งใบแดงสองใบแดงให้ครบ มันจะได้ครบสักมันจะได้ครบเท่าไหร่ได้ครบ ได้ครบสามสิบก่อนเลยประเดิมมาให้มันปังๆหน่อยเร็ว มา อีกเก้าใบแดงทุกคนช่วยกัน พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็ลูกเขยซ่าพ่อตาแสบนะครับพรุ่งนี้ สวัสดีครับคืนนี้เรื่องดำดงครับผมแต่ผมก็หล่อหน้าเด็กมากแสดงว่าพี่พี่ชอบเด็กกันสินะ ถ้าพี่พี่ชอบกันแบบนี้ผมให้สัญญาว่าผมจะตัดผมแบบนี้ตลอดไป ผมจะตัดผมมาเอาใจพวกพี่พวกพี่ทุกคนอย่างนี้ตลอดไปผมจะผมจะเป็นเป็นเด็กของพวกพี่ตลอดไป บอกทางนุเพิ่งเข้ามา เหมือนที่พี่อุ้ยบอกอ่ะพี่อุ้ยบอกว่าเป็นเป็นเป็นน้องพี่ต้องเป๊ะผมก็เลยต้องต้องไปทำตัวเองให้เป๊ะที่สุด ไม่งั้นเดี๋ยวพี่ๆไม่รัก โอเคปะ ไม่งั้นเดี๋ยวพวกพี่ๆไม่รัก จริงครับใช่ไหมจริงครับอ่ะจริงก็จริงก็จริง จริงก็จริง โอ้ยสามขวบเนี่ยน่ารักมาก เข้าไปนะครับอายุตอนนี้อายุอายุสามสิบขวบครับผมสามสิบกำลังจะสามสิบเอ็ดขวบครับ แต่ตอนนี้ขอรางวัลอีกหน่อยได้ไหมครับสเปรย์น้ำแร่ใกล้หมดยังครับยังมีอยู่นะแต่ว่าก็ก็ก็ใกล้แล้วล่ะ ถ้าหนูจะซื้อมาให้พี่แนทหนูซื้อมาสำรองไว้ก่อนก็ได้ครับ ใกล้แล้วล่ะใกล้จะหมดละ แต่ว่าแต่ผมเห็นฝนตกหล่นแล้วมันเป็นเรื่องจริงด้วยนะ แต่ผมทีไรคือแบบว่าฝนถล่มทลายตลอด แต่วันนี้โชคดีอย่างหนึ่งคือใส่เสื้อใส่ใส่ใส่เสื้อใหม่มาแล้วคือเสื้อไม่เออเสื้อไม่เจอฝนไม่เจออะไรอากาศอากาศดีลมพัดเย็นดี แป๊บนึงนะครับผมขออนุญาต หาน้ำแร่ก่อน วันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งขอให้มันโปร่งให้จริงอ่ะกลัวมันจะมาที่หลังนะเจ้า กลัวมันจะตามมาที่หลังนะเจ้า สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่พี่หนูจิ๋วด้วยครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณจันตราครับ สวัสดีครับ เสื้อขาวรองเท้าขาวเมื่อไหร่นะมาเนี่ยใช่มันเป็นอะไรที่ตลกมากเลยนะพี่ขนาดผมใส่หน้าร้อนมันยังไงนั่นเลย เขาบอกว่าเจ้าภาพนุ่นเจ้าภาพบอกว่าขอเรื่องอะไรก็ได้ที่นางเอกเอาแต่งตัวสวย แล้วดึกๆก็กลายเป็นดำดง ตอนแรกนี่เลยตอนแรกก็เดินมาขอนี่ก่อนอยู่พระราสามล่าง อ่าแล้วก็แล้วก็เตรียมตัวแต่เดินไปเอาเรื่องอื่นอะเรื่องอะไรก็ได้เรื่องมาแล้วกันแล้วก็เดินมาอีกเอาเรื่องอะไรก็ได้ที่นางเอกแต่งตัวสวยแล้วก็ออกดำดง
มีอยู่เรื่อง
ฮะ
มีอยู่เรื่องเดียว
สวัสดีครับ สวัสดีครับอยากดูลูกเขยซ่าก็พรุ่งนี้ครับแต่ว่าพรุ่งนี้ลูกเขยซ่า พรุ่งนี้ขอลูกเขยซ่า
เคยจ้าภาษาแซ่บ
พรุ่งนี้ เขยซ่าพ่อตาแสบ
อ๋อ
ไม่ใช่พ่อตาแสบ สวัสดีครับพี่ๆทุกคน นะครับแสดงว่ามีคนลงไลฟ์จะไม่เนี่ยมาหาเราเพียบเลย คิดถึงผียายสายเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำให้ดีกว่าเดิมนะครับอันนี้อันนี้ให้สัญญาว่าพรุ่งนี้จะเป็นลูกเขยซ่าพ่อตาแสบในเวอร์ชั่นที่โอเคแล้วก็ smooth กว่ารอบที่แล้ว อ๋อนุลงใช่ไหมครับดีขอบคุณครับขอบคุณที่แวะไปนะครับ ขอบคุณนะครับ กำลังใจให้กับพี่แนทหน่อยนะพี่แนทตอนนี้พี่แนทได้อยู่ที่ยี่สิบเอ็ดใบแดงนะครับอีกเก้าใบแดงพี่แนทจะครบสามสิบนะครับ จะครบสามสิบใบแดงทุกคนช่วยกันนะ เมื่อก่อนเหนื่อยนะเมื่อก่อนเหนื่อย เมื่อก่อนเหนื่อย ก็มาแล้วครับพระศรีสวัสดีครับ กำลังไปหาพี่แนทเดี๋ยวผมเจอกันครับสวัสดีคุณหนูเกตครับ ไม่ยากครับเป็นในหมู่บ้านครับวันนี้เป็นงานบ้านเป็นงานบ้านเป็นงานบ้านเป็นงานสวดเมรุล้อ เป็นงานสวดเมรุล้อ มีน้องนับดาวครับน้องขอบคุณระบบติ้งสองพันบาทจากใครเอ่ย สวัสดีครับมัมสวัสดีครับมัมสองพันบาทจากใครเอ่ยบอกหน่อยเลย